เมืองพัทยาชวนนักท่องเที่ยวสาดความมันนรมิทงานวันไหลเมืองพัทยาที่เป็นเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีดีเดย์19เมษายน2567นี้จัดเต็มแสงสีเสียงรวมศิลปินและเหล่าดีเจชื่อดังมากมายที่พร้อมจะมาขย่านักท่องเที่ยวให้วันไหลปีนี้คึกคักกันแบบสุดเวียง นีพูดในนามเมืองพัทยานะคะเพราะว่าอย่างเวทีของทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่18-19แล้วแต่ในส่วนของเมืองพัทยาเองที่เราโพสนะคะ ในวันที่19เมษายนช่วงเช้าค่ะเราก็จะคิปขนรรมเนียมประเพณีไทยโดยที่จะมีคล้ายๆกันเลยก็คือทําบุญทาบุญนะคะแล้วก็โรน้าน้าผัวผู้ใหญ่มีการละเล่นแบบไทยส่งน้ําพระนะคะก็จะเป็นช่วงกิจกรรมยมามเช้าที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงนะคะตรงพระทยาใต้นี่เองสําหรับท่านใดนะคะที่ไม่ค่อยได้จอยพวกการละเล่นแบบไทยหรือว่าทั้งปีเนี่ยไม่มีโอกาสก็อยากจะเรียนเชิญในช่วงเช้าเพราะว่า เราก็มีการเริ่มสนุกกันตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะพอบ่ายเป็นต้นไปค่ะจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเขาก็จะเริ่มลางลหลเข้ามาบริเวณชายหาดพัทยานะคะก็จะเริ่มคับข้างหนาแน,น่นกันอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละเวทีค่ะก็จะมีกิมมิคแตกต่างกันไปอย่างที่ดิฉันเรียนไปตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าเราก็จะมีเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ต่างกันแต่อย่างเวทีของวัฒนธรรมก็ยังจะรักษาความขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอยู่นะคะแต่ว่าของเมืองพัทยานี่อาจจะัพ เป็นเน้นบันเทิงไปแล้วค่ะในช่วงบ่ายนี้ก็เราจะเสร็จกันพอดีก็คือค่าๆไปเลยอาจจะถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนกันไปเลยเพราะฉะนั้นนี้คือเต็มที่แน่นอนค่ะปีนี้ท่านมาเที่ยวเมืองพัทยาท่านได้สองมิติแน่นอนนะคะมิติเรื่องของวัฒนไหลนะคะมิติเกี่ยวกับวิตีวัฒนธรรมท่านจะได้เห็นสองรูปแบบแล้วก็เราจะเผยแพร่ว่าทาให้ต่างชาติได้เห็นด้วยที่เมืองพัทยาแห่งนี้ เป็นปีที่เราทะเลาะกันยิ่งใหญ่กองบริเวณชายหาดพัทยาแห่งนี้นะคะที่ยาว2.6กิโลเนี่ยคือความบันเทิงจะแน่นเต็มปริมเป็นปีที่พิเศษมาก้เพราะสถานียั่งสนุกแน่นอน,วนวพวกเราเรนโทรสเบคครับ19เมษายนนี้เรามีนัดกันนะครับที่พัทยาที่งานวันไหลพัทยาครับผมเกาเซี่ยงเปาเลยกันกับเราวชิปี้ทั้งหลายเลยก็เรียนเสียงถูกท่านนะคะ19เมษายนนะคะ2571ที่พัทยาเลยค่ะ